สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเดือนเมษายนสำหรับเดือนเมษายนนี้ดาวอังคารดาวราหูและดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตรอีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสุภะโคจรสถิตภพตนุและอยู่ร่วมเรือนภพมรณะกุมลัคนามีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ด้านการงานด้านการเงินด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งหลังวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปจนตลอดทั้งเดือนดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพวินาศส่งผลให้เจ้าชะตารอดพ้นจากการสูญเสียเศร้าโศกการพลัดพรากและรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงส่งผลดีให้ดาวต่างๆที่โคจรสถิตภพวินาศเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวอังคารยังเป็นเกษตรแรกเรือนกับดาวพฤหัสทำให้ด้านธุรกิจต่างๆและด้านคู่ครองความรักดำเนินไปได้ด้วยดีส่งผลดีให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงและมีความสุขกับผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดเดือนนี้ก็มีทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ดาวต่างๆตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนเมษายนนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรแก่เจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์ ระยะวันที่สองเมษายนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนโคจรสถิตภพวินาศสำหรับช่วงนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพตนุและภพมรณะ ทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นอย่างมาก ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มากส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งช่วงนี้ธุรกิจการเงินและด้านการหาเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่อยู่ในทิศทางที่ดี ถ้าพื้นดวงเดิมดีเจ้าชะตาอาจจะพลิกผันชีวิตสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านการหมุนเงินรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยรายได้ที่มาจากการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินและรายได้จากการค้าขายทุกชนิดสำหรับรายได้ที่มาจากธุรกิจด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือรายได้จากการไปทำงานยังต่างประเทศช่วงนี้ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด การลงทุนธุรกิจด้านการเงินในช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมเช่นลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง ระยะนี้เจ้าชะตาจะได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินเช่นการหาเงินและติดต่อธุรกิจด้านการเงินทางออนไลน์และประสบผลสำเร็จด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชเป็นคู่สมพล และอยู่ร่วมเรือนดาวพุธเจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและดาวนิดเป็นคู่อสีติธาตุสำหรับช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนกับดาวพุธที่เป็นดาวนิดทำให้ความเป็นดาวนิดสยบตัวลงและฟื้นจึงส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากในการเป็นดาวคู่อสีติธาตุกับดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินอีกทั้งดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินยังอยู่ร่วมเรือนคู่กับดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันคู่หลงระเริงและอยู่ร่วมเรือนดาวเกตที่เป็นดาวอุดและโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนลาภะจึงส่งผลดีด้านการเงินทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปจนตลอดทั้งเดือนด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรขึ้นเป็นอย่างมาก ธุรกิจด้านการเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดทั้งเดือน สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวเสาร์ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาดและมักมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอโอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงมักจะมีอยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าอีกทั้งจะมีการลงทุนธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศและประสบผลสำเร็จด้านการลงทุนและด้านการทำงานเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง อีกทั้งระยะนี้เจ้าชะตาจะได้พบกับมิตรสหายและผู้ร่วมงานที่ดีในวงงานอีกทั้งยังมีโอกาสได้พบปะกับผู้มีเกียรติและผู้มีอำนาจสูงด้านการงานทำให้มีงานใหญ่เข้ามาให้ทำอยู่เสมอเสมอ อีกทั้งช่วงนี้จะมีงานใหญ่เป็นงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักเข้ามาให้ทำและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งระยะนี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการงานที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศและนำมาสานต่อจนเจริญรุ่งเรืองสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากอีกทั้งยังจะมีโชคได้มีกิจการเป็นของตนเองสำหรับผู้ที่มีกิจการอยู่แล้วจะขยับขยายสาขาในธุรกิจด้านการค้าขายและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการ ด้านธุรกิจการงานจะมั่นคงถาวรอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้นแทนที่ผู้ที่โยกย้ายไปตำแหน่งอื่นหรือลาออกและได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับผู้ที่ว่างงานตกงานกำลังสมัครงานหรือกำลังหางานทำ จะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนตนุที่เป็นดาวปริวัติเกษตรเป็นคู่ล่าช้าคู่ลำบาก และดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่พระคู่โจรและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการงานระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและมีงานใหญ่และงานพิเศษเข้ามาให้ทำส่งผลให้ด้านการงานอาจจะล่าช้าอยู่บ้าง การงานอาจจะเสร็จไม่ทันกำหนดดังนั้นควรลำดับความสำคัญด้านการงานให้ดีว่าจะทำงานใดก่อนหรือหลัง ปัญหาต่างๆด้านการงานก็จะผ่านไปได้ด้วยดีทั้งนี้เพราะดาวอังคารอยู่ร่วมเรือนดาวเสาร์เป็นคู่ล่าช้าคู่ลำบากจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัส ระยะนี้อำนาจบารมีและเครดิตด้านการงานจะดีเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมเชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ระยะนี้จะมีการริเริ่มขยับขยายสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงาน สำหรับพ่อค้าแม่ค้าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานใหม่ๆให้ทันสมัยขึ้นตามกระแสนิยม เช่นจะมีการขายปลีกขายส่งนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์หรือการนำสินค้าใหม่ๆมาวางตลาดและได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วไปเป็นอย่างดี สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงเจ็ดวันนี้ด้านการศึกษาจะมั่นคงถาวรและดีขึ้นและมักจะมีโชคด้านการศึกษาอยู่เสมอๆถ้ามีการสอบแข่งขันชิงทุนการศึกษาก็จะสอบชิงทุนการศึกษาได้ดังหวังและจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่เสริมวาสนาบารมีและดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคารและเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่พระคู่โจรอีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเกตและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์โคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะความเป็นอยู่และตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีความรู้ความสามารถสูงรู้เท่าทันคนและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและผู้คนทั่วไป เจ้าชะตาจะได้พบเจอกันอย่างไม่คาดฝันอาจจะเป็นผู้ที่เคยเป็นคู่แข่งขันด้านธุรกิจการงานและได้รู้จักกันมาก่อนได้พบเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์บ้านช่องที่ดินยานพาหนะและตำแหน่งหน้าที่การงานอีกทั้งยังใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากเจ้าชะตาและคู่ครองคนรักจะมีความรักให้ต่อกันเป็นอย่างดีบางครั้งบางคราวอาจจะต้องห่างเหินกันอยู่บ้างจากการที่ต้องแยกย้ายกันไปทำธุรกิจด้านการเงินแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีไม่ส่งผลเสียหายด้านความรักให้มากนักช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะมีการเดินทางไกลอาจจะไปท่องเที่ยวหรือไปประกอบธุรกิจต่างๆด้วยกันและมักจะไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกันอย่างเสมอๆส่งผลให้ชีวิตรักและครอบครัวมีความสุขสดใสหวานชื่นและดำเนินไปได้ด้วยดีสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้างเพราะช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักได้ร่วมมือกันทำมาหากินสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินความวุ่นวายและข้อขัดแย้งด้านความรักและด้านการเงินจึงมักจะมีเกิดขึ้นดังนั้นต้องพยายามรักษาอารมณ์ให้ดีอย่าให้อำนาจเงินอยู่เหนือกว่าความรักชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่นสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวราหูตลอดทั้งเดือนนี้โคจรสถิตภพวินาศเป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีกับดาวอังคารและดาวพฤหัสส่งผลให้โชคลาภตลอดเดือนนี้โชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด การลงทุนเสี่ยงโชคในธุรกิจด้านต่างๆมักมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับโชคด้านการงานถ้ามีการแข่งขันประกวดราคาหรือการประมูลงานใหญ่ที่มีรายได้สูงจะโชคดีชนะการประกวดราคาสมดังความคาดหมาย สำหรับการแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีโชคได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดังหวังสำหรับผู้ที่มีอาชีพด้านการกีฬาจะชนะการแข่งขันสร้างชื่อเสียงและรายได้ผลประโยชน์จนเป็นที่เลื่องลืออีกทั้งช่วงนี้ศัตรูในธุรกิจด้านต่างๆก็กลับกลายมาเป็นมิตรเลิกคิดร้ายทำให้มีโชคใหญ่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดสำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้จะมีรายได้และผลประโยชน์ด้านโชคลาภเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นการลงทุนทำธุรกิจกับหุ้นส่วนและมิตรสหายบางคนจะเซ็นชื่อหรือเซ็นเอกสารข้อผูกพันใดๆควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจสร้างความเสียหายทั้งด้านการเงินและด้านการงานและชื่อเสียงเกียรติยศหรือที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ในภายหลังดังนั้นควรอย่าไว้ใจใครให้มากนักปัญหาต่างๆที่กล่าวไว้นี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นถึงจะมีน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศเป็นดาวปริวัติเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนปัตตนิที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิลาสเป็นคู่เสื่อมเกียรติและยังอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเกตและโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนลาภะจึงส่งผลดีและผลเสียดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปจนตลอดทั้งเดือนดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนและดาวเกตยกเข้าสู่ราศีกุมสถิตภพลาภะช่วงนี้ดาวแห่งโชคลาภมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดในธุรกิจด้านต่างๆจากมิตรสหายหุ้นส่วนเพศตรงข้ามและคู่สัญญาเก่าๆที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศส่งผลดีด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งระยะนี้โชคลาภด้านการเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศและโชคลาภที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษคือทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งการงานคือทิศใต้ ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งอ่าวไทยสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่ในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจการงานเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีเมษครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ เลขสามเลขประจำตัวตน เลขหกเลขแห่งการเงินเลขเจ็ดเลขแห่งการงาน เลขแปดเลขแห่งโชคลาภเลขห้าเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันเช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขเจ็ดเลขแห่งการงานปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเลขหกเลขแห่งการเงินปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลขแปดเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขห้าเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับสวัสดีครับ